สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันที่ Rank Gameplay กันต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมไม่เคยเอาลงแรงค์เลยดีกว่านะครับ ก็คือ Sombra นั่นเองนะฮะ ตั้งแต่ปรับมาใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกเล่นแล้วโคตรติดใจนะครับ พี่ Porkchop ถูกใจสิ่งนี้สุดๆนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังอยากจะลองเล่น Sombra กันอยู่นะครับใน rank เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเล่นได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเล่นยังไงครับไปดูกันเลยมานะครับ rank Diamond หนึ่งนะฮะก็เป็นด่านฮาวาน่านะครับที่ผมไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าด่านไหนที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมจะเอา Sombra มาเล่นเลยเออเพราะว่ามันแจ่มสุดๆนะครับตอนนี้คือตั้งใจตั้งตั้งใจเอา Sombra มาเล่นเลยนะคือถ้าด่านนี้มันจะเก่งก็คือพวกตัว sniper นะครับพวก Widow Hanzo อะไรอย่างงี้แต่ว่าแอดอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ถนัดตัวพวกนั้นไงเราก็เลยหยิบ Sombra มาเลยไปเรามาดูกันดีกว่าว่าเล่น Sombra ยังไงด่านนี้นะครับไอ้พวกด่านที่มี high ground เยอะๆด่านไหนที่ผมคิดเล่นไม่ออกตอนนี้นะครับจัด Sombra มาเลยไปนะครับเริ่มมาถึงปั๊บก็ออกซ้ายก่อนนะครับเพราะว่าเราก็เดินหาศัตรูก่อนครับแล้วนี่ติดแท็บวิดีโอโหตกใจนิดนึงฮะตกใจนิดนึงอืมฮิวก่อนนะฮิวก่อนนะครับมาดูจังหวะนี้ก่อนครับผมยังไม่เห็นวีโดตรงไหนนะครับผมก็เลยทำการยิงไปที่ดีว่าก่อนนะครับเกต ultimate ไปทีนี้ผมรู้แล้วว่าดีวิโดน่าอยู่ข้างบนนะครับก็เลยปาเข้าไปเลยตรงๆครับมาตรงๆครับเป็นคนตรงๆแล้วผมไม่เจอครับไม่เจอเฉยแล้วอุ้ยตรงนี้เกือบตายอยู่มาเจอดีว่าแทนแต่ผมเห็นแล้ววีโดนะครับผมก็เลยปา Translocator เพื่อเร่งให้ตัวละครเราหายตัวไวขึ้นนะครับแล้วก็วีโดใช่ไหมอย่าอยู่คนเดียวเลยคืนนี้ <laughs> เออบอกเลยนะครับเจอ Sombra เนี่ยห้ามอยู่คนเดียวเด็ดขาดนะครับโดนหมดอะโดนหมดอะนี่เอาดีว่าจะตายดีว่าจะตายไปหุ่นแตกเออปาซ้ำไวรัสอีกหนึ่งทีแล้วเกือบอันนี้อันนี้เกือบทนอยู่เมื่อกี้เก่งหนังหน้าไว้นะครับเพื่อนช่วยฮิวทันก็เลยรอดมาได้นะครับนี้ก็เลยพอยแรกนี่ไหลลื่นอยู่ไหลลื่นไหลลื่นเอ้ยโอ้ไม่มีคนดันรถเฉยหล่อไปแป๊บเดียวไม่มีคนดันรถไปปึ๊บนะครับจะสังเกตเห็นว่าบางทีผมก็ใช้ปลาตัว Translocator ตรงๆไปเลยนะครับเพื่อเร่งให้ skill หายตัวเรามันเร็วขึ้นเองนะเออผมชอบใช้อยู่ช่วงนี้นี่ก็หลบมาก่อนนะครับอย่าล้ำเกินไปก็อันตรายนะพยายามมองหาตัวที่มันน่าจะฆ่าได้ไงมันน่าจะฆ่าได้หรือเปล่าแม็กคีอืมนั่นแหละนั่นแหละโอ้แต่เมอร์ซี่มันชุบได้ว่ะไปก่อนหลบก่อนนะอยู่ตำแหน่งที่ flank ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราแบบเอ่อหายตัวไปแล้วตีเขาโท่งๆนะครับมันก็อาจจะอันตรายหน่อยเราก็พยายามหาตำแหน่งที่เราหลบได้ด้วยนะเนี่ยพอจังหวะที่โดน damage หนักๆก็ถอยกลับมาหาเพื่อนนะครับ หลายคนที่เล่น Sombra เนี่ยอาจจะชอบเล่นผิดพลาดตรงที่ว่าแบบไปไปข้างหลังแล้วก็แบบอยู่ข้างหลังอย่างเดียวไงไม่มีที่หลบอะไรเลยโผล่ไปยิง แบบว่าตรงๆนะครับมันก็จะทำให้คุณอันตรายตายง่ายขึ้นด้วยนะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับถึงแม้ว่าเราจะต้องออกไปข้างหลังศัตรูเนี่ยไป flank ศัตรูก็จริงแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยด้วยก็ดีนะครับมี cover ต่างๆด้วยก็จะดีมากเนี่ยตอนนี้ผมเข้าไปไหนไม่ได้ก็หลบมาก่อนนะครับยิงปั๊ม ultimate ไปนะเออได้ละดีว่าอืม hack หนึ่งทีหุ่นหุ่นไม่แตกอะ reload อยู่ไงแต่ผมเห็นตัวอะไรมาแถวนี้หรือเปล่าได้ยินเสียงเมื่อกี้เอาอานาอานาหืมเฮ้ยโอ้โหเปิด อี เอ็ม พี เลยเหรอ เออแต่ว่าเมื่อกี้ปาไวรัสไม่ทันนะครับก็เลยทำให้ damage มันปิดไม่ได้ปะปิดไม่ได้ปะแต่อันนี้มาอานาโอ้โหไอ้ท่าไวรัสนี่มันปายากเหมือนกันนะอันนี้หลบก่อนเลยครับ หลบมาแล้วไม่มีคนดันรถอ้าว เราไปบู๊นานไม่มีคนดันรถเหรอโอ้โคตรเศร้า โอ้โอ้โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บจุ้งเจ็บจุ้ง เอามายิงดีว่าต่อนี่นะครับ Sombra ก็ยิงแทงได้นะทุกคนไม่ใช่ว่า Sombra นี่แบบต้อง flank อย่างเดียวนะอยู่กับเพื่อนก็ได้นะครับหาดูจังหวะดีๆว่าจังหวะไหนที่ต้อง ทำอะไรนะครับอย่างตอนนี้ผมก็เลยมาดันรถ <laughs> ไม่มีคนดันรถกูดันรถให้ก็ได้โอเคเดี๋ยวผมหลบมาทางซ้ายทีนึงครับตีออกมาแล้ว hack hack key ไปโอ้ยโอ้โดนดีว่าซัด โอ้ยแล้วบ๊อบบ๊อบมารอรอ hack ก่อนรอ hack ก่อนเดี๋ยวเรา hack บ๊อบให้ hack บ๊อบให้ อ้าว อ๋ออาทิตย์เขายิงตายไปแล้วนะไม่ต้อง hack เลยทีนี้มา ดีว่าไปไหนว่าไปไหน หายใครอยู่คนเดียวแอดมาแอดมาโอ้โหสวยแม่ปลาหินอัดหัวไปเลยเมอร์ซี่เมอร์ซี่จะตายแล้วเมอร์ซี่เมอร์ซี่ เอ้ยโอ้โอ้โหตามไล่ยิงแล้วได้ไหมปาไวรัสไม่โดนนะ โดนเอาโดนเมอร์ซี่เฮ้ยโดนนี่หว่าเมื่อกี้ได้ kill ครับอันนี้ปาติด เห็นไหมว่าตัวละคร Sombra เนี่ยมันค่อนข้างมีอิสระมากเลยนะครับที่เราจะแบบไปตรงไหนก็ได้อะโผล่ไปตรงไหนก็ได้ขึ้น high ground อะไรก็ง่ายหมดนะครับนี่ไงนาแล้วก็ถอยง่ายด้วยไงประเด็นอะ เออมันครบเครื่องว่ะมันครบเครื่องจริงนี่เราขอฮิวหน่อยได้ไหมเพื่อนสักคนหนึ่งโอเคอาทิตย์ฮิวแล้วละ ฮิวแล้วละ เออนี่ ยิงยิง ปึ๊บเราไปข้างหลังต่อครับ วิ่งหายาก่อนตอนนี้ไม่มียาเพื่อนเราฆ่าได้เสร็จปุ๊บยังไงเรา กลับขึ้นมาข้างบนแล้วอุ๊ย เมอร์ซี่ hack ทันป่ะโอ้ยเมอร์ซี่ hack ไม่ทันโอ้แล้วโดนอานาอีกข้างหลังอ๋อ no แหมเมื่อกี้จังหวะ hack เมอร์ซี่ช้าไปนิดนึงนะไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าผม hack เลยทันทีเนี่ย มันจะหยุดชุบทันหรือเปล่าน่าจะหยุดชุบได้นะ
Oh, my ultimate is almost charged.
เรา hack ยาตรงนี้ก่อนครับเผื่อมีคนใช้นะฮะแล้วก็ หาตำแหน่งครับตรงนี้ผมขึ้นไปบนบ้านข้างในเลยนะ เพราะว่าจะได้อยู่มาโผล่บน high ground นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งจุดที่สำคัญเหมือนกันนะกับคนที่เล่น Sombra เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ยอมใช้ high ground นะครับ เดี๋ยวเกมในช่วงครึ่งหลังของเกมน่าจะได้เห็นเยอะขึ้นนะ ตอนนี้ผม ping บอกเพื่อนแล้วว่าผมจะเอาเมอร์ซี่นะ เมอร์ซี่นะเพื่อน เมอร์ซี่นะ มีใครช่วยได้ไหม ไม่น่าได้แล้วเปิด ulti เลยแล้วกันเมอร์ซี่มา อืม เรียบร้อยครับ โอ้โห ไวจัด เราไม่คีตามมาฆ่าเราตรงนี้ยิงโดนขุนหลบได้อยู่ไงแต่มันพิ้วเหลือเกิน Sombra มันตัวเล็กด้วยนะประเด็นอ่ะ เออ ก็เลยพิ้วหน่อย เดี๋ยวเรากลับไปที่ตำแหน่งเจ้าเดิมฮะ แล้วก็แอดมา เอาแอดคนเดียว คนเดียวบอกเลย อย่ายืนคนเดียวครับ ยืนคนเดียวเกมนี้เจ๊งครับ เจอ Sombra เอ้า เมื่อกี้มันยิงเข้าหัวเราเฉยเลยว่ะแต่โซจอเราได้อยู่ไง ก็ได้อยู่นะครับ ทีนี้ไหลเลย ไหลยาวๆนะครับ อืม บอกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูเรามี ถ้าเกิดว่าเราเล่น Sombra อยู่เนี่ย ศัตรูห้ามอยู่คนเดียวอ่ะ อืม เราแบบลอย เราโผล่ไปตัดได้เรื่อยๆ เนี่ยตรงนี้มาปุ๊บ แล้วก็ เอาแอด ยังไงแอด คนเดียวอีกแล้วเหรอแอด เออ แอด เรียบร้อย โอ้โห แล้วแอดมี ultimate ด้วย ตายไปแบบนี้ครับ ส่งผลหนักอยู่ แล้วตรงนี้ผมพยายามจะไปหาเมอร์ซี่นะตอนแรก แต่ว่าลังเลอยู่ แล้วก็สุดท้ายกลับมาเอาซาเลียแทน แล้วก็เบอร์เบอร์อยู่ เออ ก็เลยเอามั่วๆตรงหน่อย ตรงนี้ ตรงนี้มั่วหน่อย ตรงนี้ทำอะไรไม่ถูก แล้วผมได้ยินเสียงมาทางซ้าย ก็เลยยิงดักไว้ แล้วก็ นี่ไงเห็นป่ะ เขาบล็อกมาไม่ทันครับ เพราะว่าผมไปฆ่าตัดก่อนเมื่อกี้ โอ้โห แจ่มไหมล่ะ เออ แจ่มไหมล่ะ บอกเลย ใครยืนคนเดียวนะครับ เจอ Sombra ตบร่วงหมดอะทีนี้พอเป็นฝั่ง defense นะครับผม ตอนนี้ผมไม่คิดอะไรแล้วนะครับ ตัดสินใจว่ากูจะเล่น Sombra นี่แหละนะครับ <laughs> จะจะเอาคลิป Sombra แบบเต็มๆ ก็เลยเล่น Sombra เลยนะครับ ในส่วนของ gameplay ช่วงหลังนะครับ ก็จะแตกต่างจากช่วงแรกนิดนึง ตรงที่ว่าพอเราเป็นฝั่ง defense เนี่ย วิธีการเล่นมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างตอน Attack เนี่ยเราต้องพยายามบุกเข้าไปหาศัตรูใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเก็บศัตรูให้ได้ แต่ว่าฝั่ง defense เนี่ยเราต้องรอดูจังหวะดีๆ เพราะว่าเขาเป็นคนเข้ามาหาเรานะฮะ ซึ่งมันก็มีจุดที่ผมพลาดหลายจุดอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพลาดอะไรบ้าง แล้วตรงไหนที่ผมทำได้ดีบ้างนะครับ จะได้เอาไปปรับใช้กัน ไปเริ่มต้นนะครับ ก็แฮกยาตรงนี้ไว้ก่อนครับ เผื่อศัตรูตัดไม่ให้ศัตรูใช้นะครับ แล้วก็เดินหาศัตรูที่อยู่คนเดียว วีโดเห็นแล้ว วีโดมาแล้ว หวานหมูสิกะหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ปรึ๊ดเรียบร้อยครับ นี่หลบไปหลบชายหนึ่งทีครับ ไม่มีใครตามเจอละ เออ เหลือทิ้งไว้แต่ความอ้างว้าง แต่ปุ๊บตรงนี้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมดูดูผมแฮกอนานะ อันนี้คือจุดผิดพลาดที่คนชอบทำก็คือ สู้กับเขาในที่โล่งเห็นปะเออ นี่ผมเกือบตายนะ เพราะว่าคือเราโผล่ไปสู้ก็จริง แต่ว่าเราอยู่ในจุดที่มันโดนยิงง่ายเกินไปครับ มันก็จะไม่ดีนะ มันจะหนียาก เออ อย่างตอน อย่างตอนที่เราฆ่าวิดีโอเมื่อกี้มันอยู่หลบในไง นี่รออาณาออกมาก่อนอาณาออกจากบ้านมา ออกบ้านมา เอาใหม่แล้ว เอาใหม่แล้ว นี่ แต่อันเนี้ยผมพลาดตรงที่ว่าอาณาเขามี grenade ปาลงพื้นนะครับ ทำให้เขา heal ตัวเองกลับมาได้ แล้วก็ฆ่าเขาไม่ทันนะครับ เนี่ย อันเนี้ยตอนนี้คือกำลังห้าวอยู่ แบบนี้คือไม่ดีนะ อย่าไปทำตามนะครับ ถ้าเกิดว่าจะออกมาสู้เนี่ย ก็พยายามอย่า อย่าแบบให้มันอยู่ในที่โล่งเกินไป นี่ก็ใช้ Translocator เรื่อยๆครับ ตรงนี้ผมเห็นอาณากำลังลำบากอยู่ก็เลยช่วยกดดันซาเลียซะหน่อย เขาจะได้ถอยไปนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับอาณาเราช่วยซะหน่อย แล้วก็เหมือนจะได้ผลด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า skill เราเนี่ยมันขึ้น high ground ได้นะ เราเป็นฝั่ง defense นะครับ ก็ยืนบน high ground แล้วก็ยิงลงมาแบบนี้ก็ถือว่าไม่ไม่เลวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบไป flank ตลอดอย่างเดียวนะ นี่โอ้เรา hack ไม่ได้อีกอะไรวะ นี่ไปยิงซาเลีย เห็นป่ะนะครับ ฝั่ง defense เนี่ยมันอาจจะไม่ต้องลุกขนาดนั้น แต่ว่าเราก็อยู่ในตำแหน่งที่เราได้เปรียบ แล้วก็ยิงต่อสู้ช่วยเพื่อนอยู่กับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนผมยังห้าวอยู่ป่ะ น่าจะยังห้าวอยู่ เผื่อดูเผื่อว่ามันจะมีตัวอะไรที่มันอยู่คนเดียวไง เออ ตรงนี้ผมลองนะ จริงๆเมอร์ซี่เนี่ยเป็นตัวที่เราฆ่าง่ายสุดแหละนะครับ แต่ว่าต้องไม่ไม่ให้เขาอยู่กับ sup อีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้ อันนี้ปาไวรัสไม่โดน ปาไวรัสไม่โดน จบเลยนะ ถ้าปาโดนนี่เมอร์ซี่อาจตายนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าดิ้นรนกันไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายตาย เอปาไวรัสไม่โดน อยู่ไกลไปนิดนึงฮะเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้พยายามที่จะ save point แรกนะครับ Sombra นี่วิ่งเร็วอยู่แล้วนะ ผมก็พยายามที่จะไปแตะที่ point ให้ได้นะครับ ไป ทันอยู่แบบนี้ ชิวๆเลยอีกหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรโผล่มาฮัตโซหน่อยดิ อือหือ ไม่ให้กูเกิดเลยทีนี้ ตอนนี้เริ่มตายยับอยู่นะครับ point แรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่กันได้ครับ อีกสามนาทีเรากันก่อนได้ ชิวๆ ตอนนี้เหมือนผมตายเยอะขึ้นเนี่ย ผมเริ่มระวังตัวมากขึ้นแล้วนะครับ น่าจะ น่าจะเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดนึงตรงที่ว่าเน้นยึด high ground แล้วก็ไม่ไป flank หลังเยอะละ เออ flank เฉพาะตัวที่มันอยู่คนเดียวจริงๆ อุ้ยนี่อนายิงมาเกือบโดน เนี่ย ตรงนี้ก็อันตรายอยู่นะครับ ถ้าเกิดจะจะสู้ตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอนาเขาก็หลบเข้า cover ได้ไวเหมือนกันนะ เนี่ยรอ อันนี้ผมรอให้อนาใช้ grenade ก่อนนะครับ ใจผมคือรอใช้อนาใช้ grenade ก่อน แล้วก็ใช้ไปแล้วปุ๊บผมก็เลยโจมตีเลย แต่ว่าเมอร์ซี่เขาเปิด ultimate พอดีนะครับ ก็เลยทำให้ปิด kill ไม่ได้นะฮะ แล้วกลับมาตรงนี้มาช่วยเพื่อนครับ เปิด ultimate เลยเพราะว่าต้องการไม่ให้รถมันไหลต่อนะครับ เนี่ยแล้วก็ blink หลบขึ้นมา คือตอนแรกตั้งใจว่าเผื่อแบบเผื่อได้ kill เผื่อได้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ปุ๊บตรงนี้ผมไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เลยอ่ะสู้กับสักตัวนึงก่อนแล้วกันเอาแล้วนี่ได้ฮันโซเฉยฮันโซมันติดม่วงพอดี เออ แล้วก็แอดอยู่ข้างบนหลบหลบวันหนึ่งปา Translocator ขึ้นไป แล้วก็เมอร์ซี่มา เมอร์ซี่มาวางไว้แล้วหนึ่งที เรียบร้อย เออ ตอนนี้แท้งเราก็โหดอยู่ไงประเด็นน่ะ ผมก็เลยเล่นสบายหน่อย จริง แท้งโหดแล้วก็เรียกได้ว่ามีพื้นที่ในการเล่นเยอะนะครับ คือแท้งสามารถยืนคุมพื้นที่ให้เราได้เนี่ย เราก็เลือกได้ว่าเราจะสู้ตรงไหน เนี่ย อันนี้เราหาก่อน หาครับตัวไหนมีตัวเดียวตัวเดียวไหม ตัวเดียวไหม ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ดีมากๆในการปะทะนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวดูนะฮะ พอเราสู้เสร็จปุ๊บสู้ไม่ได้ใช่ป่ะ ปาขึ้นข้างบน <laughs> กลับมารับฮิวใหม่ เอ้ย แล้วทำไมแอด แอด แอดจะตามหมอ แอดจะตามหมอไม่ได้ มันมาคนเดียวแบบนี้ไม่ได้ จะฆ่าเราต้องไปพกเมอร์ซี่มาด้วย แล้วเราก็ลงไปใหม่ไง ตรงเนี้ยโคตร โคตรฟรีอ่ะ โคตรชิล อันนี้ปาใส่อาณายหนึ่งที ยิง ยิง ยิงป่วนไว้ ป่วนไว้ ป่วนไว้ ดึงไว้ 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 เนี่ยเริ่มโดน damage ปุ๊บ ปากลับ <laughs> ปลอดภัยสุดๆ ตรงนี้แต่ว่าโซเยอร์ก็ขึ้นมาเล่นกับผมด้วยไง ผมเลยเปลี่ยนตำแหน่งเลยนะ เดี๋ยวมันอยู่ใกล้ๆกันเยอะๆมันจะไม่ดีนะครับ แล้วก็ลองโจมตีทางซ้ายบ้างดูนะ อ่าอาณา เอออาณาเรียบร้อยบ้างงี้ เรียบร้อยป่ะ โอ้โห ตายแต่เราตายด้วยครับ เมื่อกี้โดนระเบิดของแอดไปนะครับ แล้วเขาชุบได้คืน ก็เลย ก็เลยเศร้าอยู่นะครับ มาแล้วเพื่อน อีกหนึ่งนาที ไปรีบไปรีบไปรีบไปนะครับ วันนี้ผมเห็นอาณานะ ผมเห็นอาณาติดไอสถานะนี้อยู่ ผมก็เลยรีบไปฆ่าก่อนเลยนะครับ ปัดไวรัสอัดก่อนแล้วก็นี่ระเบิดตุ้ม เออ อันนี้คือหูตาไวนิดนึงนะครับ เราก็จะช่วยเพื่อนได้ ตอนบ้านนี่มันไวอยู่แล้วนะครับ อ้าว เฮ้ย แอดทำไมมันโดดเดี่ยวอย่างเงี้ย โดนแอด ฮะ เพื่อนทิ้ง เพื่อนทิ้ง มีแต่เมอร์ซี่ เนี่ยเราก็วิ่งมาวิ่งมาเลยนะครับ ป่วนสุดๆตัวเราอะใครที่อยู่คนเดียวนะครับ เราก็ไปฆ่าเขาได้เลยนะ แล้วก็ถึงมันเราฆ่าไม่ได้เนี่ย เราก็อยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถป่วนปุ๊บ แล้วเราหนีได้สบายๆเนี่ย ก็จะดีมาก อันนี้ผมดูแล้วนะครับ แอด แอดอยู่กับอานาข้างล่างใช่ป่ะ แล้วข้างบนตรงนี้เป็นไร ตรงนี้ผมปาไม่ถึง แต่ว่าผมเห็นแล้วว่ามีมีเมอร์ซี่กับฮันโซอยู่ แล้วตรงนี้คือไงครับ อานาก็อยู่คนเดียวดีครับ อยู่คนเดียวเลยคืนนี้ก็โดนสิ อ่ะแล้วเมอร์ซี่ชุบว่ะ ไม่ชุบไม่เป็นไรครับ เรากลับก่อนอีกหนึ่งที ดูจังหวะก่อน ดูจังหวะก่อน แต่ว่าอ้าวฮันโซคนเดียวอีกแล้วไง ไม่ชอบอยู่คนเดียว เออ ชอบอยู่คนเดียวหมายถึงว่าชอบเธอคนเดียว แล้วก็ตรงนี้ผมกะว่าจะยาวเลยก็เลยเปิด ulti แต่ว่าเหมือนจะพลาดไปหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ตายไปนะ แล้วแต่ว่าซาเลียเขากลับมาช่วยเพื่อนนะครับ แล้วกลายเป็นว่าอะไรฮะ ไม่มีคนเข้า point <laughs> เออ ก็เลยจบเกมแบบนี้เลยนะครับ สามต่อหนึ่งเงี้ย เราได้สาม point โอ้โห ถือว่าเป็น gameplay ที่ใช้ได้ทีเดียวนะ จะเห็นได้เลยว่าวิธีการเล่น Sombra ใน rank เนี่ยก็ เล่นได้นะครับ เป็นหนึ่งตัวที่สามารถเล่นได้เลยตอนนี้เก่งมากๆนะครับ แนะนำว่าให้ลองไปเล่นกันดู ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายคนที่กำลังอยากจะใช้ Sombra ลงแรงค์ดูนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกมากๆนะครับ แล้วก็หลักสำคัญเลยนะครับก็คือการไล่เก็บศัตรูที่อยู่คนเดียวนะครับ พอเราประเมินรู้แล้วว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ใครที่อยู่คนเดียวใครที่ไม่มีตัวละครมาช่วยนะครับ Sombra เนี่ยเข้าไปจัดการได้เลยแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ สามารถ solo queue ได้อย่างสบายๆเลยยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน